ปลอดภัย ขอให้ทีมงานจงโชคดี
3 2 1ไป
อ้าวระวัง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  ระวังเด้อระวังเด้อ เก้าอี้เอาเก้าอี้งุ้มหัวไว้
เอารถได้แล้วไปเอารถเลยก้อนมือสองก้อนเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องนะ
ไหนล่ะทิศ
พูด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 
นั่นครับพี่น้อง แตกครับผม
ในรัศมี10 กิโล ทางประกันภัยเพิ่นดูแลนะครับมาติดต่อทางกองอำนวยการนะครับ
ครับนี่คือความเยี่ยมยอดของผู้จัดงานนะครับ
ทีมงานสมานชัยนะครับ ทีมงานสมานชัยครับตอนนี้บนฐานกำลังที่จุดตอนนี้นะครับผม เบิกฟ้านะครับสอสมานเบิกฟ้าบนฐานตอนนี้กำลังที่จุดแล้วนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาลุ้นเบิงนะครับ
ด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาปลอดภัย ขอให้ทีมงานสอสมานเบิกฟ้า จงโชคดี
3 2 1ไป ไปลูกมา
ไป
ลบเขาว่า อย่ายักเด้อเขาว่า
ล่างไป
ล่างไป ล่างไป
ด้วย
ล่างไป
ล่างพักไหลเด้ได้ไหมล่ะ
เราถึงเวลาล่างไป
เผาดันดันเผาดันดัน
ล่างไป
สามครับ
เบรกทิพย์เรียบร้อยตามเวลาที่นัดหมาย
องศาพอประมาณ
หัวไฟยังบ่เปิด ตัวใหญ่นะสมาชิกนะ แต่ว่าราคานี่ กับการขึ้นกับการว่างหางนี่เบิ่งกันเลยนะครับ
ทางไฟดำกับหาช่องหาปองไว้เด้อฟังกันนั่น
ไปมา ปล่อยเห็นงานในเจ้านี่สุดยอด
หัวเปิดแล้ว เอาหนาๆนะครับ
ยังเขาอยู่ครับพี่น้อง ยังมีควันอยู่นะครับ ยังบ่เบิดนะ
หางดี
หางดีครับ
องศาคือตัววัด ตัวใหญ่นะสมาชิกนะ
มันย้อนขึ้นมากครับบางนี้
150ผ่านไปนะครับ
ปล่อยควันตรวจอีกแล้ว
ยังมีควันอยู่นะครับผม แต่ว่าเบานะครับ
ดูเลยครับสมาชิกนะดูเลยนะ โอ้บอกใจ
กำลังลงนะครับแต่ว่ายังมีควันอยู่นะครับ ใกล้สิเบิดควันแล้วครับพี่น้อง เอาหัวย้อนลงมา อ้าว เป็นแนวนั้น
200มาไป
200ไปนะครับ
เชื่อครับว่า
ครับเจ้าเบานะครับพี่น้องครับหันบ่มีการหมุนโตนะครับเพชรโคโลโคโลลงมานะฮะ บังไฟบางนี่เป็นดีครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับผม
เบิ่งเลยเบิ่งเลยมา
เอา
ได้รุ่นได้รุ่น
ก็เบานะครับพี่น้องครับ ไปสิฮอดขี้ฟ้าก้อนนึงแล้วครับ ฟ้าก้อนน้อยๆ อ้าวดงสีก็เป็นนะ บ่มีการหมุนโตเลยนะครับผม
40ผ่านไป ไป
เบาครับ ต้นไม้ยังน้อย
40ผ่านไป
นะครับพี่น้องครับ นะครับ
กระดาษ90ผ่านไป
ครับ
ตามลงมา300พอดี
300ครับ นี่คือ1 ใน 100นะครับทีมงาน1 ใน 100นะฮะ
แต่คงสิพอดีกับเวลานะครับคงสิพอดีเป๊ะ คะแนนได้เยอะๆ
ทีมงาน1 ใน 100ครับ
เป้าหมายคือเลข380มาบ่หวังหลายหวังซ้ำนี่ ไทยขอทีมงาน1 ใน 100จงโชคดี
3 2 1ไป ไป ดันไป ดันไป
เบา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 ฮะ
โอ้โห โอ้โห ซุ่มเลยโหนะบังไฟลำดาบ
เมื่อวานนี่ไหลมือนี้ต้องชิง
โอ้ นะบังไฟลำดาบ
เบียดชิงว่างเนื่องจากเมื่อวานไหล โยกลูกโยก โยกลูกโยกโยกลูกโยก
โยกลูกโยกโยกลูกโยก
ยังไหล ยังไหลต่ออยู่นะครับ
ยังไม่ได้หอดเวลาวัน
หอดจะโยกรถ
อาโยกปานิโยกลูกปานิโยก
เขียวนะมือว่านอีกแล้ว
โยกโยกลูกโยก โยกลูกโยก โยกตอนนี้ก็ถือว่ามีพุ่นนะ
เบรกแล้วครับ
เอาบอกมาสู่ละ จะเป็นมวนเล่าสู่
ปลายหางเสียบแล้วครับ
ผู้จอบังไฟผู้ใด
ไปหางเสียบเลยนะครับ ด้านขวาของขาวให้ฝอย โอ้ยลำโตประเภทลำโตนี่ เอ้ย หมู่บ้านกับแบบนี้ลำโต
145 คะแนนนะครับบักเด็ก
โอ้ยนี่บอกเขาว่าขึ้นดีชิบหาย
ฐานตอนนี้เป็นทีมงานของเจสอนศรีนะครับ หรือว่าเพชรน้ำข้างเก่านะครับพี่น้อง นะครับบ้านลุ้นน้ำกันครับ
หรือว่าเพชรน้ำค้าง ในอดีตการ ปลอดภัยด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาปลอดภัย ทุกจุดทุกหม่องปลอดภัย ขอทีมงานเกสรสี จงโชคดี
3 2 1 ไป โอ้ยถอดความหมุนนะครับ โอ้ย ถอดความหมุนถอดความหมุน
9 9 9
นี่แหละผู้แจ็คนี่แล้วไล่บางไล่บางหนาต่อเลยเฮ้า
ต้องเปลี่ยนต้องทิ้งให้ไว้นะครับ จะไปคุยว่ามันเดี๋ยว250เปิดก่อนผิด อย่าเพิ่งคุยอย่าเพิ่งคุย เบียดทิ้งว่างหางเลยนะครับ หางดี
อยู่ในองศาที่ พอประมาณเบิ่งกันไปก่อนนะครับ ดินไหลย้อนขึ้นมา โอ้ยออกตัวพอหมุนนะครับ
มันคือว่าหมุนดิ
มันอ่อน
ความเบาก็มีเหตุพอประมาณนะครับ120ผ่านไป
120ผ่านไปนะครับ
ไปก่อนนะครับเบิ่งไปก่อนนะครับ
ผ่านไปนะครับ
เบิ่งเลยนะครับ
เอาเจ็บแจมโยนอาดำนะครับเคลื่อนเข้าไป เบิ่งกันไปท่านเบิ่งกันไปมันไปทางไหนโล่งโย เอาหาอาดำ ปืนใหญ่70ผ่านไป เกือบได้แต่ว่าบ่ได้ เกือบได้นะครับ ตามลงมา 295
295ครับ คือคนล่าฝันนะครับ เป็นบังสุดท้ายครับบ้านปิดงานมานี่นะครับ บังสุดท้ายงานนี้ครับผม มาลุ้นน้ำกันครับ
เอา ทีมงานของที่เปิดเงินแผลในงานเด้อนี่เงินฟังพระท่านได้ตีนี่ ลูกหลานทีมงาน คนล่าฝัน นำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆเป้าหมายคือเลข400ให้ปิดฉากงานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องเข้าห้วยสำราญแบบสวยงาม หน้าที่หาหางเป็นหน้าที่ของศูนย์จับเวลา หน้าที่ของพี่ของน้อง แฟนพันธุ์แท้เบิ่งคู่ต่อสู้เบิ่งคู่กรณี นี่ ขอให้ทีมงานคนล่าฝัน จงโชคดี
3 2 1ไป
ไปลูกไป ดันไปลูกดันไปอย่าหยุด เบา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  จังสั้นสันตัว โอ้
เฮาโอเฮาโอเฮาโอ เฮาโอ ลุ่มไรโอละมังไฟลำดาบ
มันลำดาเบิ่งบ่มันบ่ได้ลำดาเอ้ย
ไปอยากกล้าป้าบังไฟไผ่
ลากไปลงลากไป
ไฟบานไฟเลย พอโจพอโจนี้มากๆ
ลากไป สมควรแล้วแกเวลา วางหางเอ๊ะ หัวไฟเปิดเรียบร้อย สูงบ่สูงก็สูงกว่าอีเกิ้งนะครับ
หางดี
ดูดนมแปดบ้านเลย
เรือวัดปากบ่ได้
160 ผ่านไปครับ
บ่เรือวัดเหนียวหลายบ่สบายใจเลยเป็นจังไหนหรอกเรานี่ โอ้ว่าสิเป็นไรว่าจะยังครับ
ผ่านไปนะครับ205ผ่านไป
ด้านขวาของกลุ่มควันนะครับ
เอามาโลด
โอ้เพราะว่ามันแถว400ไปแล้ว เย้ยเห็นเขาเป็นไรเขาบ่อะไรให้หรือไม่ยัง
250ผ่านไป
250ผ่านไปนะครับ
จากกันลงมาอีก130
บายมาก
100ผ่านไปครับ ผ่านไป
ให้เขาเป็นไรครับเขาไม่อยากให้นะครับดู ทางทีมงานคนล่าฝันบอกว่าให้ตัดก้อนนะครับ บ่ได้บ่ได้
400ผ่านไปนะครับผม
เป็นจังไดบ่ะ
415 คะแนนครับบังสุดท้ายครับ
ขออนุญาตนะครับให้ท่าน
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
นายกกล่าวปิดงานนะครับเชิญครับ